ค่ะ
เอาแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวลือนะครับคือจากกรณีเสียงดังเนี้ยลือไปถึงเรื่องของเขื่อนราชประภาเขื่อนตรงเขื่อนแตกอันนี้ต้องยืนยันอีกทีนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับเขื่อนยังคงมีความมั่นคงแข็งแรงเป็นปกติโดยเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายทรงภูมิพงกสิเทวินนะครับผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาทำหน้าที่แทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าควายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับได้ทำหนังสือชี้แจงสภาพตัวเขื่อนรัชประภาโดยเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับว่าตามที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ยินเสียงคล้ายระเบิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นนะครับทำให้ประชาชนกังวลและว่าแผ่นดินไหวไหมเคลื่อนแตะไหมการรถไฟฟ้าควายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนราชประภาก็ชี้แจงว่าจากการตรวจสอบข้อมูลโดยเครื่องมือตรวจวัดแล้วนะครับไม่พบว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่และตัวเขื่อนรัชประภาเองเนี่ยยังคงมั่นคงแข็งแรงกับน้องอิงออม
อืม ค่ะ นะคะก็ยังบอกว่ายังแข็งแรงนะขณะที่นายวีรยุทธ์ขนุนนินในอำเภอบ้านตาคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเครื่องตรวจวัดค่ะซึ่งทางเขื่อนราชประภาก็ระบุว่าไม่มีรายงานแผ่นดินไหวในพื้นที่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงแต่อย่างใดซึ่งทีนี้พอมีข่าวพันนี้ออกมาค่ะก็ได้ประสานไปยังเขื่อนราชประภานะคะเพราะว่ามีประชาชนบางส่วนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดจากแผ่นดินไหวอะไรมาก็ทางเขื่อนระบุมาแล้วนะว่าไม่มีรายงานแผ่นดินไหวค่ะสรุปค่ะจนถึงตอนนี้ก็คือยังไม่รู้นะว่าเสียงที่ดังเนี่ยมันมาจากอะไรค่ะแต่ว่าเบื้องต้นที่ไม่ต้องตกใจกันก็คือว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบแต่อย่างใดนะคะก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้นะอย่าตระหนกตกใจอย่าแชร์ข้อมูลที่เป็นเท็จค่ะ
ไม่รู้นะ ครับ อย่าไปแชร์นะ แล้วก็มีมูลที่สภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ยขึ้น Facebook นะครับมาบอกว่าไอ้นี่นะ
อืม
เสียงปริศนาเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนนะย้ำอีกทีนะ
ใช
แต่มีความเป็นไปได้อาจจะเกิดจากอุกกาบาตตกตอนกลางวันนะครับนอกจากนี้บางโพสต์ก็แจ้งว่าน่าจะเกิดจากดาวเคราะห์น้อยนะ
่ หรือว่าแอสทรอยนี้แหละระเบิดในชั้นบรรยากาศนั่นเอง
ระเบิดนี่ ระเบิดในชั้นบรรยากาศ ให้พี่น้องใบใจกันได้ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดครับ
ค่ะ